สวัสดีค่ะเจเชียวค่ะวันนี้แม่รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะมีตากล้องกิตติมศักดิ์นะคะมาถ่ายทำให้กับเราในวันนี้ด้วยค่ะก็ต้อนรับเข้าสู่สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรานะคะอาณาจักรสินค้ามากมายหลากหลายให้ท่านได้ช้อปปิ้งกันที่นี่นะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มกันเลยทีเดียวนะคะและวันนี้วันจันทร์เรามีนัดกัน 17 นาฬิกาวันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะเป็นวันดีเลยที่เราอยากจะมาบอกเรื่องดีๆให้กับชาวโซเชียลของสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตได้รู้กันนะคะช่วงนี้หลายๆท่านทราบดีเนาะว่าอุบลราชธานีของเรานั้นประสบเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ Sunee Tower สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะช่วยเหลือตรงจุดนี้นะเพราะเราก็เลยทำเรื่องเกี่ยวกับ ชุด ถุงยางชีพนะคะคุณลูกค้าตัวนี้เลยค่ะแล้วก็คิดขึ้นมาว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะให้ลูกค้าได้ว่าได้ มาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมแบบสะดวกสบายนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็เลยทำเป็นชุด ถุงยางชีพไว้ให้นะคะ3ชุดด้วยกันนะคะคุณลูกค้าใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาซื้อที่ซูเปอร์ของเราแล้วก็ไปบริจาคได้ที่ตรงด้านหน้าของตึก Sunee Tower ซึ่งเราตอนนี้เราตั้งเต็นท์รับบริจาคอยู่นะคะชุดแรกของเราค่ะจะเป็นชุดถุงยางชีพที่เป็นของใช้นะคะซึ่งในนี้นะก็จะเป็นของใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนะคะมีทั้งน้ำยาล้างจานชาม มีเทียนนะคะ มียากันยุงเห็นไหมคะแล้วก็มีพวก ผ้าอนามัยที่แบบจำเป็นต้องใช้มากๆเลยและคือราคาเนี้ย130 บาทก็คือเป็นราคาที่ อยู่ในถุงเนี้ยสินค้าเนี่ยราคา แบบเดียวกับที่ซื้อในซูเปอร์เลยนะคะไม่มีการบวกเพิ่มไม่ได้การบวกค่าบริการค่าจัดแพ็คจัดอะไรเลยค่ะราคาเดียวกันทั้งหมดแล้วก็แพ็คใส่ถุงไว้ให้ลูกค้าก็มาซื้อถ้าใครไม่มีเวลาที่จะมาช้อปปิ้งด้วยตัวเองที่จะไปมอบให้กับผู้ประสบภัยนะคะก็มาซื้อที่ซูเปอร์ได้นี่เป็นชุดแรกชุดที่2ค่ะจะเป็นชุดถุงยังชีพแบบอาหารนะคะในนี้เนี่ยก็จะมีทั้งปลากระป๋องมีทั้งนมแล้วก็มีขนมซึ่งสามารถที่จะทานแล้วก็อิ่มท้องได้นะไม่ทำให้หิวนะคะ ก็ราคาก็ตามราคาสินค้าที่ซูเปอร์เลยนะคะอยู่ในถุงนี้ราคา225 บาทเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็เป็นชุดที่2ของเราชุดสุดท้ายนี่จำเป็นที่สุดเลยค่ะในช่วงแบบนี้นะคะเราควรจะมีชุดยังชีพที่เป็นชุดยา ไว้ด้วยนะซึ่งเราก็จัดชุดไว้ให้แล้วนะคะยาที่จำเป็นยาแก้ไข้แก้ไอยาธาตุต่างๆเวลาท้องเสียท้องอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยในช่วงนี้แบบน้ำท่วมใช่ไหมอาหารอะไรอาจจะแบบมันอาจจะไม่สะอาดปนเปื้อนมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็สำคัญแล้วก็ตอนนี้จะเป็นไฟฉายนะคะแต่สีแดงนี่จะเป็นไฟฉายมีไฟฉายทั้งสีดำทั้งสีแดงยาพาราพวกนี้ค่ะมีฐานด้วยเอาไว้ใส่ไฟฉายพวกนี้ราคาที่รวมในถุงนี้ทั้งหมดอ่ะจะราคา190 บาทพอดีเป๊ะเลยถ้าลูกค้าซื้อเองในซูเปอร์ก็190 บาทเหมือนกันแต่นี้เราจัดชุดไว้ให้แล้วให้แบบสะดวกสบายเลยค่ะนี่แหละ เนี่ยก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดหรือถ้าใครอยากจะบอกเอ้ยอันนี้มันน้อยไปนะพี่อยากจะสั่งเยอะๆเลยอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรนี้หรือว่าจะติดต่อใน Line แอดของ Sunee Supermarket ก็ได้นะคะซึ่งแม่ค้าใส่ใจออนไลน์ที่อยู่ตรงนั้นจะรอรับออเดอร์คุณลูกค้าแล้วก็สั่งเป็นเยอะๆเช่นน้ำแบบแพ็คเยอะๆนมหรือพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรต่างๆที่มันเยอะๆค่ะสามารถที่จะสั่งได้นะคะแล้วถ้าพื้นที่ไหนที่คือรถ Delivery ของเรายังไปได้ยังน้ำไม่ท่วมเราก็จะไปส่งถึงที่ลูกค้าซื้อครบ500 บาทขึ้นไปเราจะไปส่งถึงที่ที่ท่านบอกเลยว่าอยากจะเอาไปช่วยผู้ประสบภัยตรงจุดไหน นะก็ไปได้เลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นชุดถุงยังชีพที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเราจัดทำขึ้นเฉพาะกิจนะคะคุณลูกค้าเฉพาะกิจในช่วงสถานการณ์วิกฤตน้ำท่วมที่อุบลราชธานีเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยตรงนี้นะคะใครที่อยากจะบริจาคเป็นเงินก็ได้ตอนนี้เราเปิดรับบริจาคอยู่ในเพจ Sunee Tower เราก็ปักหมุดเลขที่บัญชีเอาไว้ให้แล้วสำหรับเงินนะคะส่วนที่เป็นข้าวของเครื่องใช้แบบนี้เราก็มาซื้อที่ซูเปอร์ได้แล้วก็เอาไปมอบให้กับผู้ประสบภัยนะคะโดยให้เราเป็นสื่อกลางในการส่งมอบไปให้ตอนนี้ก็ตั้งเต็นท์ที่หน้าตึกอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะแต่ 10 โมงจนถึง 3 ทุ่มเวลาเปิดปิดของห้างเรานั่นเองนะคะนี่ก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับ คนใจบุญผู้ใจบุญของเราเนาะโดยเฉพาะแบบคนอุบลด้วยกันเองนะคะเราต้องช่วยกันนะยามนี้ยามวิกฤตแบบนี้เราต้องช่วยกันนะคะมีน้อยช่วยน้อยมีมากช่วยมากตามกำลังของท่านซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะมีส่วนในการช่วยเหลือตรงนี้นั่นเองนะคะคุณลูกค้าก็มาได้ที่ซูเปอร์นะสั่งได้เลยค่ะแล้วก็อีกหนึ่งงานที่อยากจะประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องกันไปนะสำหรับงานนี้เลย Taste of Korea 2022 นะคะเทศกาลอาหารเกาหลีที่สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรานั่นเองซึ่งจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 ตุลาคม สินค้าที่เกี่ยวกับเกาหลีทั้งหมดเลยนะคะคุณลูกค้าก็จะเป็นบะหมี่เกาหลี มีขนมเกาหลีนะคะต่างๆมากมายเหล่านี้หรือว่าจะเป็นเครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆซอสโชจูจังอะไรต่างๆพวกนี้มีจำหน่ายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในช่วงนี้นะคะก็มาจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะคุณลูกค้าใครสนใจก็มาช้อปปิ้งได้หรือว่าจะช็อปออนไลน์ด้วยก็ได้นะคะฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับของดีที่สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราแล้วก็สำหรับเรื่องบุญกุศลที่เราได้ฝากกันไว้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็ออกพรรษาแล้วก็อย่าลืมมาซื้อชุดสังฆทานออกพรรษาที่ซูเปอร์ด้วยนะคะหลายบุญหลายกุศลกันไปนะคะช่วงนี้เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยในการกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ของเราด้วยนะคะวันจันทร์หน้าจะเป็นสินค้าอะไรนั้นช้อปปิ้งกันได้เลยที่ Sunee Supermarket เดี๋ยวจะมาบอกกันที่เพจของ Sunee Tower นะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ชุดถุงยังชีพค่ะ ซื้อได้เลยนะคะ
กดอยู่บ่